กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่เตียงก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปทางบ้านหนองโกมเนาะพี่น้องเนาะนครไกรสอนผู้วิหารพี่น้องเอ้ยคือสิเข้าไปหาเอ้ยป่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงได้มีโอกาสจะเอาข้าวเข้าไปให้เราเนาะพี่น้องเนาะข้าวสารนั่นแหละแวะไปหาเราแล้วก็เอาธงเอาไทยแล้วก็อันไปอัปเดตเบิ่งเฮือนเราเลยเนาะว่าอันไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้บ่เตียงก็บ่ได้เข้าไปเป็นอาทิตย์แล้วแหละพี่น้องเอ้ยโอเคไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็ เดี๋ยวสิไปบอกทางผัวเรามายกเอากระสอบข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องอ้าวสบายดีอ้ายโดยอ้าวสบายดีล่ะใช้เอ้ยได้ซะไอ้เฮือนนะมาแบกเอากระสอบข้าวนี่อันโดยแม่นมากับบักจันพร้อมพี่น้องกับมื้อนี้เอาธงมาให้อีหล่าพร้อมเพราะว่าได้ไปโรงเรียนแบกเอารถอ้ายเอาสองกระสอบหั่นแหละแล้วก็ไปปั่นกันเนาะกับอันน่ะเมสปาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเตียงสิเอาขนมไปฝากหลานน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะไปโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งเฮือนลาวพี่น้องเอ้ยว่ามันคืบหน้าไปฮอดไสเลยโอ้ยมื้อนี้เงียบสงัดพี่น้องเอ้ยบ่มีลมบ่มีแรงเนาะวานนี้แบบครึ้มๆลมๆแล้วแต่บางมื้อพี่น้องอากาศก็แปรปรวน <sighs> ไปเอาอีกสอบหนึงก็ได้อ้ายโดย <laughs> สบายดีสบายดีป้าสบายดีแม่ <laughs> สบายดีล่ะเอาขนมนี่นมมือก่อนเออ เดี๋ยวมีกระเป๋ามาฝากพ่อมานี่ใส่อันน่ะปึ้มไปโรงเรียนกุลานเด้อ <laughs> เลือกเบิ่งเด้อในมักตัวใดก็เอาโดย
นะ
<laughs> พักมื้อนี้เนาะ วันเสาร์พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ กินแล้วได้หยังกินมื้อนี้ แต่หมูสิไข่ <laughs> ต้มหยังซะน่ะ อ๋อ โดยต้มผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกว่าสิลงไปหาเจ้าอยู่อันนี้บ่แม่เจ้าบ่ โอ้ว่าสิลงไปหาเจ้าอยู่ว่าสิเอาข้าวสารลงไปให้สบายดีแม่สบายดี โดย ต้มกินนี่บ่นี่
บ่เป็นไปขายลูก
อ๋อ โดยต้มไปขาย
โดย
ขายได้น่ะ
ความปัญหาท่าน
โดยไปขายอยู่ใช่ไหม
ถ้าเขาไปขายตลาดเนี่ย
เออโดย พอได้เงินซื้อข้าวกินเนาะ
แม่
แม่ก็บ่ได้มีคือกันบ่
บ่แม่ก็ถูกลูกเฮือนแม่กองไปเบิ่งรถ
โดย
แม่ก็ถูกลูกเอ้ย
อยู่ใช้บ่เฮือนแม่ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
แคมห้องเด้อขึ้นไปทางกกคำแคมห้อง
โดย เอาพี่น้องแล้วก็บ่ได้มีหยังคือกันเจ้าอยู่กับไผนะแม่
อยู่กับลูกชาย ลูกชายเพิ่นก็มาเฮ็ดเตาเด้เตาเพิ่นฮะ
โดย
เฮ็ดเตาก็บ่กุ้มกินลูกเอ้ย
โดย
แล้วก็ขายซื้อข้าว
เจ้าซื้อข้าวบ่
แม่น
มื้อนี้นี่เด้ออันเฮาเอามาให้เจ้ากระสอบหนึ่งเด้อ
โดย
ปันกันของเอ้ยปลากระสอบหนึ่งของเจ้ากระสอบหนึ่ง
โดย
โดย <sighs> โอ้ยได้หลายเติบเลยเนาะ ใกล้สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเฮือนแล้วก็ยังแต่หลังคา โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้อ้ายเราพาขึ้นไปเบิ่งมัน ไปฮอดไสแล้วเนาะเฮือนซาน โอ้โต แล้วก็เนาะ
แล้ว
ยังแต่หลังคาบัดนี้พี่น้องเอ้ย โดย แสนบาทอ้ายสั่งมาแล้วบ่
สั่งมาแล้วอยู่ถึง
โดย พี่น้องเอ้ย เรียบร้อย นี่เนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อยังเหลือแต่เฮ็ดโครงขึ้นเฮ็ดหลังคาบัดนี้ แล้วก็เทคาน ครับมาอีกถ้าบ่เทคานนี่แม่นบ่อยากอยู่เด้อนี่เนาะ
บ่ได้เทคานถึงเอา ว่าตะกี้ว่าสิเอาเหล็กจองเอาบัดนี้เอาไม้จองเอาก็ได้
โอ
เพราะว่าใส่คานตัวนี้เลยได้ใส่คานสูงนะ
้ โดยอันนี้ห้องนอนบ่นี่ฮะ
ห้องนอน
ป้า
เทื่อว่าสิคั่นนี่เฮ็ดช่องห้องว่ะเฮ็ดมานี่ คั่นมานี่ เฮ็ดช่องห้องเอา
เอ้า คือ เท่านี้ก็โอเคแล้ว มันพอกว้างๆขันมันบ่ฮ้อมโพดบ่
คันๆก็หอมอยู่นอนได้อยู่สองคนผู้หนึ่ง
อืม
ก็ว่าต่อไป บัดลูกใหญ่พุ่นดอก
อื
อันนี้ก็นอนเฮ็ดห้องใหญ่ไว้เครื่องไว้หยังก็ไว้อยู่นี่เลย
ม โดย เผื่อไว้ตู้เสื้อผงเสื้อผ้าอีกเนาะพอดีแล้วส่ำนี้บ่ต้องขันก็ได้
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะยังแต่หลังคอกหลังคาบัดนี้เนาะ <sighs> เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
คันไล่แล้วคันว่าเขาว่าเม็ดหนึ่งจักเม็ดเท่าใดแนวนี้ สังกะสี
สังกะสีหั่นบ่
โดย
อ๋อโดย อันเอาว่าบันซื้อเป็นแผ่นเอา บ่ได้แม่นอัน
สังกะสีธรรมดาเนี่ยบ่ เราซื้อแต่ประตูนะมันก็แพงนี่มันหลาย
นี่เนาะ นี่เนาะพี่น้องหลังบักใหญ่ เรือนเราก็พอโต กว้างพี่น้องเอ้ย อันนี้จะได้อีกห้องหนึงอีกเนาะ
ใช่ผม
แต่คือจะกั้นอีกห้องหนึงก็ได้อันนี้ห้องนั้น ห้องพ่อห้องแม่กับห้องลูกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นทางนอก ปาติโท ยังเหลือแต่หลังคาบัดนี้เนาะ ขึ้นหลังคาแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปาโท หลังใหญ่อีหลี วงกบก็ตัวใหญ่เลยเนาะบานตัวใหญ่เลย
จักมีแต่ซ้ำมัน คันสามบานนั่นไล่ใส่กับตัวนี้ก็ราคาพอบานกันสามบาน
พี่น้อง ฟ้าก็ได้กระเป๋าใหม่เบิ่งให้แกะเบิ่งเนาะให้ได้กระเป๋าใหม่ มันบ่ใหญ่กว่าคนบ่นี่ ฮะ
เบิ่งแม่เฮ็ดให้เด้อ
<laughs>
จำเอื้อย
ซ้ำกันกับของเอื้อยเนาะ ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
อือฮึ
บักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่กว่าคนเลย
แม่นๆท่านได้เข้าบ่หมอนี่
คน ยังบ่ทันเข้าพุ่น
เข้าแต่สองคนบ่
เข้าสองคน
โดย
ครับมันยากนำพยาธิแน่ปีนี้
แม่นๆๆๆ
ผู้นี้พัดคนแบบ
เฮ็ดแบบนี้เบิ่งเด้อ
เป็นหืดตลอดเลย
อ
ปีกายืนี่แบบ
ม
เห็นไหมเฮ็ดให้กิน
หัว คู่เดือนเลยแล้วไปห่มยาอยู่โรงหมอเซโน
เป็นหอบหืดบ่เพิ่นนี่
หืด
โอ
ไปสุเดือนมีแต่ปีนี้แหละบ่ทันได้ไปจักเทื่อปีนี้บ่ขึ้นปีนี้
้โดย โด
มันใหญ่แน่เลย
ย ป้าสาวออกมานอกพี่ พี่น้องเอ้ยมันร้อนเนาะ ร้อนแดดมื้อนี้ ยังเหลือแต่ขึ้นหลังคากับใส่บานนี่ก็แล้วได้แหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเราก็ได้ ใช้อยู่เทิงพี่ว่าบาน
อยู่เทิงเฮือน ว่าอยู่เทิงยามมันแตกมันถึกแดดล่ะ
โดยผู้พี่น้องเอ้ยเนาะบาน แหละ ไว้เฮือนเรา ไว้อยู่เทิงเฮือนพี่ นี่พี่น้องเอ้ย สั่งมาเรียบร้อยเนาะเหลือแต่ใส่ประกอบเข้าขึ้นหลังคา แล้วก็โบกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <sighs> อันละบ่าวเอาเสื้อมาให้อยู่ในรถพู้นอัน ป้าไปเลือกเบิ่งปลาร้าปะ โอเคพี่น้องงั้นป้าเตียงสิเอาเสื้อให้ น้องเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อนี่แหละ อ่ะเลือกเอาล่ะเอา เลือกเบิ่งเด้อ ตัวใดตัวมันมี ไส้ มีไส้หยังก่อน ไส้เอ็ดบ่
ยังน้อยได้อยู่
อันนี้บ่ละอ่ะละแกะเบิ่งดูละ แกะเบิ่งดูฮะ นี่ ใส่หยังบ่ เออนี่เอาพอดีโต เอาละ คืออยากใหญ่โพดเนาะ
เอสแต่ว่ามันเป็นรุ่นใหญ่เนาะ
โอ้ โดยอ่ะถือเอาถือเอาละ ไป สองตัวอ่ะถือเอาเดี๋ยวไปเลือกเบิ่งอยู่เฮือนพู้น โดย มันเพราะว่าใช่มันก็พอๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ประมาณนี่แหละ ประมาณอายุ5 ปี 4-5 ปีขึ้นไปหา10 ปีพี่น้อง10 ปีน้อยๆเนาะ โอเคแกะต้องใส่มึงดูล่ะ <laughs> แกะใส่มึงดูฮะ ผู้ใดมักสีใดก็เลือกเอาโลด <laughs>
ไปมาเนี่ยจอดข่าวนั่น ออกไป เอานี่เหรอ
อืม มันมีแต่ ใช่ใหญ่ประมาณนั้นแหละประมาณนี้ล่ะสามคนนี่แหละ
อืม
<laughs>
นี่
อืม
ของไผของเจ้าบ่ ฮะ แม่เนาะ
อืมโดย
ทำเอื้อย
มีแต่อยากใหญ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ เอื้อยสองคนนี่เนาะพอดีงามเลย <laughs>
ไปโรงเรียน
อืมมาใส่ไปโรงเรียน
ได้
ใช้ขนมนะกินแล้วขนม กินแล้วแซ่บอยู่บ่
น้อย
<laughs> พอดีอยู่บ่ล่ะใส่น้ำเบิ่งดูฮะใส่เบิ่งดูฮะใส่น้ำเบิ่งดูเจ้า พอดีอยู่บ่
ตัวนี้มันพอดีมันน้อยนี่
อืม ใส่น้ำเบิ่งเดี๋ยวคันมันบ่พอดีกันบ่าวสิเอาไปเปลี่ยนให้ อืม
ได้เลยใช่ไหม
พอดีบ่ล่ะเออใส่เบิ่งดูให้ล่ะใส่เบิ่งดูฮะ
ได้คือมันใหญ่
<laughs> อย่างใหญ่ได้หมอน่ะ
หลานนี่ใหญ่โพดหลาน
ใหญ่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 
หลานนี่มันเอื้อย
อืม
มันมาล้มมันเอื้อย
อืมพอดี <laughs> อีหล่าน้อยนี่พอดีเนาะหมอเอ้ยน่ะใช้ได้อยู่ดอกหมอน่ะเนาะ
ได้
อืม โดยโดยโดย ประมาณจักโตบ่ห้าหกโตไปเปลี่ยนไปใส่ไปโรงเรียนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เสื้อผ้านี่ก็เป็นเงินของแม่วันกับแม่คิมเด้อเพิ่นฝากมาให้ ซื้อมาให้ล่ะให้ล่ะขอบมุกขอบใจเพิ่นนี่ล่ะอวยพรให้เพิ่นนี่ล่ะ
โดย
เว้าซั่นนี่เด้อ
ใจลูก ลูกลูกขอบใจไหม
ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ มอบให้หลานก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าการเงินก็ขอให้หลั่งไหลเทลงมาให้เพิ่นสาธุ
สาธุ แล้วก็อันข้าวน้ำซ้ำปลาในนี่ก็ ของแม่มะมิคือเก่าแหละเนาะผู้ที่ได้ไปเฮือนให้เจ้าแหละให้ไอ้ปลาขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เอ้ยเพิ่นเอามาให้เจ้าพอได้ไว้กินเนาะระหว่างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานพี่น้องเอ้ย
ขอบใจแม่หลายๆเด้อที่มอบข้าวให้ลูกในมื้อนี้ ให้มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากพยาธิโรคาทั้งปวง
โดยโดย
สาธุ
สาธุเนาะ ใส่อีหล่านั่นก็ใส่ได้อยู่บ่ฮะ ฮะใส่ได้ใส่ได้ลุกยืนเนาะฮะล่ะลุกยืนเนาะฮะ
ใส่มาได้เอะใส่
<laughs> วันนี้แหละกันหนาวเฮ้ยมันหนาวเฮ้ยยามนี่ <laughs> โธ่ โดยมื้อนี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้เนาะ โดย สามมื้อนี้ก็ระบ่าวสิขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะได้แวะเอาข้าวเอาน้ำมาให้พอได้
โดย
อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะก็แบ่งให้แม่เจ้านำเด้อไอ้ป่าเด้อ
โดย
เฮาก็บ่ได้แวะเข้าไปเฮือนเพิ่น มาเจอเพิ่นอยู่นี่ก็เอาได้เอาให้เพิ่นทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ยังอีก ประมาณจักมื้อได้มาขึ้นหลังคานี่ใส่หลังคานี่สิแล้ว
ยังฮักก็บอกให้เขาเลื่อยไม้ว่านนี่ ทั้งเบิ่งเขาเลื่อยไม้พุ่นแหล้ว
อีกประมาณจักอัน
โดย
จักประมาณอีก10มื้อได้ขึ้นอยู่บ่
10มื้อบ่
แม่น
โอ้เขาเลื่อยไม้ก็สิประมาณพุ่นแล้วก็สิแล้วฟังเบิ่งเขาหาไม้อยู่
อีกเป็นประมาณอีกครึ่งเดือนพู้นแหละเนาะ
โดย
โดยก็บ่เป็นหยังค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาวันนี้ก็เดี๋ยวบ่าวขอตัวกลับก่อนเด้อล่ะเด้อโดย <laughs> เดี๋ยวมีเวียกมีงานไปต่อเนาะได้มอบข้าวให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเด้อล่ะ <laughs> ไม้มาให้เฮาแหน่เอ้ยป่ะ โดย โอเคบ่าวกลับก่อนเด้อ โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ว่าเตียงที่ขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะที่ได้การ ได้สดได้ช่วยเราพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งแม่มามิเพิ่นพี่น้องเอ้ยหรือว่าแม่ บุญฮับเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ บ่เตียงซื้อข้าวซื้อน้ำแจกจ่ายกับ ให้พี่น้องเนาะ อยู่ในสปป.ลาวนี่แหละพี่น้องต้องขอขอบบุญขอบคุณ และก็ทางแม่คิมและแม่วันเนาะที่ฝากเงินมาให้บ่เตียง ซื้อเสื้อผ้าแจกจ่ายเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะเจ้าให้มาส่ำใดขอให้กลับคืนหาเจ้า ร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะสำหรับอันเฮือนเอื้อยปลาเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะหลังใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละเพราะว่ามันใช้งบหลายพี่น้องแต่ว่างบประมาณที่เพิ่นให้มาก็เฮ็ดไป บ่หลายปานใดเนาะเพิ่นให้บ่เตียงมาเฮ็ดเรือนไม้ให้เลาครั้งแรกแต่ว่า เลาเพิ่นอยากได้เรือนดินพี่น้องเลารับเฮ็ดเองเนาะแค่ซื้ออุปกรณ์มาให้เลาพี่น้องเอ้ย เลาก็เฮ็ดเองทุกอย่างเลาเพราะว่าผัวเลาเป็นช่างพี่น้องเอ้ย ก็พอได้ขึ้นมาโอเคเติบละยังใช้แต่บานแล้วก็ เฮ็ดหลังคาขึ้นก็แล้วเนาะถ้ามีเงินมีคำต่อไปก็โบกให้เลาอีกก็ให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยเอาโอเคมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ